กับอะไรครับ เดี๋ยวแตกปอกนะครับ เดี๋ยวจะคุ้มมาอยู่ เล่นพอสมพอควรนะครับ งาสวยนะครับเบิ่งได้เวลากลับรังแล้วครับไปหมดสวัสดีครับผมไปเดี๋ยวพามารับชมพลายมอสนะครับตำราช้างเผือกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพายุจะเข้านะครับวันที่ 28 29 ต้องเดินทางสำหรับพลายมอสไปยโสธรนะครับ ไปอยู่ฟังพูดก็รอรับชมความสวยงามและก็ความสูงนะครับ ยอมรับว่าสูงอีหลีนะครับพลายมอสเป็นช้างที่สูงมาต่ำกว่า 3 เมตรได้นะครับพ่อพี่น้องอีกอย่างหนึ่งสวยลักษณะตามโคตรชะไอแบบตำราช้างเผือกนะครับ ต้องรอติดตามรับชมกันนะครับ ตอนนี้ก็หายตกมันเรียบร้อย ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกรับแห่งานแห่หยังกันนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พามารับชมนะครับตอนนี้ก็ให้น้องเกมพามาอยู่ด้านในป่าเช่นเคย ลุยบุกอีกแล้วครับป่าลุยลุยลุยนี่ยินแต่เสียงโสนะครับ แต่บลูอยู่ไหนได้ยินแต่เสียงโสลุยครับลุยไก่ปลาเปล่าวะโอ้เสียงไก่ปลานะครับเมื่อกี้ได้ยินแต่เขาแต่ผมไม่ได้ยินเสียงนะครับ เอ้ยไม่เห็นตัว เอออ๋อนู่นนะครับนู่นเห็นละกลมกลืนกับธรรมชาติแห้งครับเบิ่งเห็นแต่งาขาวๆนี่ครับพลายมอสก็อาศัยอยู่ในป่าแบบนี้แหละครับ ถ้าบ่มีงานี่กลมกลืนกับธรรมชาติแห้งนะครับ เบิ่งอะสังเกตได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับพลายมอสตำราช้างเผือกหางดอกนะครับตาแตกต่างหมู่แล้วก็ขนนี่ขาวนะครับ แต่เสียอย่างเดียวคือเล็บ มาทุกครั้งก็ต้องเอา อาหารมารอเขานะครับ เพื่อ โอ้ย ยุงทั้งหินหลาย โอเคเดี๋ยวรอรับชมกันตอนเดินออกจากป่านะครับ ว่าจะสูงอลังการ งานสร้างขนาดใดนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
พ่อพี่น้องเบิ่งดวงตาเขานะครับ จะเป็นสีฟ้านะครับเหมือนกับลูกแก้วนะครับ นี่แหละครับที่เขาว่าตำ ราช้างเผือกนะครับเมื่อพี่น้อง เป็นแบบนี้ครับ
ก้อนลำหัวตะกูนี่
ตอนนี้เก็บโซ่ไปก่อน มื้อนี้ถือว่าได้เข้าใกล้เขา สุดๆนะครับเบิ่งดู สุดยอดนะครับ พลายมอส สูง อีหลีครับ ตาดวงตาสีฟ้าเหมือนกับลูกแก้วครับ ผมเคยถ่ายชัดๆอยู่ครั้งหนึ่งนะครับอยู่ในช่องเก่าบางคนอาจจะเห็นนะครับ เดี๋ยวต้องรอรับชมนะครับเดี๋ยวออกไปรอเขาเวลา ย่างออกด้านนอกว่าสิสูงใหญ่อลังการขนาดใดนะครับเดินออกจากป่า นะครับ ป่วย เบิ่งครับความสูงความสวยงามของเขานะครับ สำหรับพลายมอส หลิวๆเลยครับ ตอนนี้ก็จะเอาไปกินน้ำแล้วก็ลงอาบ น้ำเล่นน้ำอยู่สระการบิน ฮะ30พู้นแล้ว28ถึง30พู้นแล้วพายุ มื้อนี้วันที่27อยู่ แต่ก็มืดครึ้มมาแล้ว
โอ้ยมาโต๊ะ
แต่สุรินทร์บ่ถือได้ล่ะเห็นแต่เขาว่ามันถือทางไหนพี่ก็ ฟังข่าว บ่ค่อยอันนี้ แถวยโสอ่ะ วันที่29เป็นบ่เดินทาง29เดินทางนะครับสำหรับพลายมอสจะไปแห่อยู่ยโสธรวันที่30นะครับ สุ่มพายแก้วพลายมอสนั่นแหละครับพ่อพี่น้อง แต่ผมนั่นคือจะบ่ได้เดินทางไปนำนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ อยากกรีดยางให้เสร็จสรรพนะครับเพราะว่าพายุ กับเขาบ่ได้กรีดยางนานแล้วนะครับ ต้องรอเบิ่งนะครับ เราก็ เตรียมไอ้น้ำไว้ให้นะครับเปิดน้ำไว้ให้เลย เก็บกินเก็บกิน เรียบร้อย นี่แหละครับพายมอสพายมอส สูงอีหลีครับ3 เมตร สูงอีหลีครับ ตัวใดนอนนะ เบิ่งครับว่าเขาจะกินนานหรือเปล่านะครับ ว่ามื้อนี้บ่ค่อยมีแดดนะครับ รู้สึกว่าจะบดหมดมือเลย อ๋อเพิ่นว่าอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปได้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งครับลงเล่นน้ำกัน ได้เวลาเล่นน้ำแล้วพายมอส บ่ถือสุรินทร์ แต่ก็สิเบาบาง โอ้เสียงลมแห้ง น่าจะข้างบนหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะ นะครับได้เวลาเล่นน้ำ จะมีนก ด้วยนะครับนู่น นกบินไปนี่ ป้าแลนหายหมดนะครับ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาอยู่ตอนตกมันนะครับ นี่ก็มาเบิ่งพาย มอสอาบน้ำ โอ้ลมแห้งอุบาท เบิ่งครับว่าเขาจะมุดจักเทื่อ ดวงตาเขาใส สวยงามดีครับ สมกับตำราช้างเผือกนะครับ ว่า ถูกใจเขาล่ะ เล่นนานกับอะไรครับเดี๋ยว แตกปอกนะครับ เดี๋ยวจะคุ้มมาอยู่ เล่นพอสมพอควรนะครับ ขี้ดินเต็มหัวเบิ่ง ขี้ดินเต็มหัวเลยนะครับเบิ่งอ่ะ ปะได้เวลากลับลังเบิ่งครับ หล่อขึ้นมาเลยงาสวยนะครับ เบิ่ง ได้เวลากลับลังแล้วครับไปหมด นี่ครับ กิจวัตรประจำวันกะมีแค่นี้ นะครับ ให้น้ำลงเล่นน้ำกะถือว่าเสร็จสับเรียบร้อย นะครับเบิ้งนู่นครับเบิ้งมืดมืดมาเลยนะครับด้านนู่นนะครับ เบิ้งก็ฝนจะตกแล้วต้องรอรับชมกันไปเรื่อย ว่าจะหนักบ่หนักนะครับ ทางใดฝนตกกะพิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะครับว่าพายุเข้าทางใดบ้าง กลับลังไปกินหญ้าเรียบร้อยนะครับ โอเคนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมพลายมอสตำราช้างเผือกนะครับมาเบิ่งความสวยงามความสูงใหญ่อลังการเขานะครับ วันที่29-30นะครับพลายมอสจะเดินทางไปแห่ฝั่งยโสธรนะครับต้อง รอรับชมกันใครอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมพลายมอสนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ขอตัวลา ไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบาย